สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข่าวดีพี่อี๊ดอรินทราช ยี่สิบหก ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วหลังอาการดีขึ้นมากเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนยังคงจำกันได้กับเหตุการณ์สุดอุกอาจที่สร้างความสะเทือนใจแก่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและคนไทยทั่วทั้งประเทศโดยเหตุการณ์นั้นได้มีจ่าสิบเอกรายหนึ่งซึ่งเป็นทหารหน่วยสังกัดสัมภาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ก่อเหตุกราดยิงโคราชภายในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชจนทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม สามสิบ รายและบาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ คนโดยหนึ่งในเหยื่อกราดยิงจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็คือ สิบตำรวจโทกฤษดาการุณหรือพี่อีทจากหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ที่ปะทะกับผู้ก่อเหตุจนตนเองนั้นถูกยิงจนอาการโคม่าและปัจจุบันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนทางเพจ Facebook Military Simulation ก็ได้โพสต์ข่าวดีโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าวันนี้พี่อีทอรินทราช ยี่สิบหก จากเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชจะได้กลับบ้านแล้วครับอาการดีขึ้นมากตอบสนองได้มากหายไวๆนะครับผม แฮชแท็ก นักรบย่อมมียอดนารีอยู่ข้างๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ